สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินก้อยเนื้อหรือลาบเนื้อครับ มื้อนี้ซอยเอาครับ บ่ได้ฟัก แล้วก็มีตับหวานหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็เนื้อครับ หั่นเป็นลูกเต๋า มีคันแทนานำนิดหน่อย มาเด้อพี่น้องทั้งไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับ ผู้สาวอยู่ต่างประเทศครับ พี่ชายอยู่กรุงเทพฯ มากินนำกันครับ แล้วก็เพื่อนบ้านครับ มากินนำกัน ข้าวแม่ลาวนึ่งไว้โดนแล้ว เย็นแล้วพี่น้อง อากาศก็เย็นครับพี่น้อง มา ก็มีบักอิหยังก็ ถั่วบักแตงครับ กับผัก นี่แจ่วขมๆพี่น้อง แจ่วเพี้ยครับ ขมอำลำอีหลีพี่น้อง ครับ ซาซิมิตับ เนื้อนุ่มๆ พี่น้อง ต่อไปไม่ได้กุดเนาะ ขมอำลำ ตัวกรอบๆหวานๆพี่น้อง ตัวสดได้ ได้กันแค่น้ำมันหน่อยหนึ่งพี่น้อง สองเลยพี่น้อง ไม่กุด แซ่บพี่น้อง มันจะแซ่บตรงนี้พี่น้อง น่า ลวก สดเนี่ย ต้มตับพี่น้อง มา เอาบ่ขึ้น เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อร่อยเยอะ คุยคำนี้ พี่น้อง คุณยายเสียงหมาเห่าครับ แซ่บคือเก่าพี่น้องนะ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบด้วยครับ พ่อแม่พี่น้อง หมากแตงก็หวานๆ กรอบๆ พี่น้องเอ้ย เผ็ด ขอโทษขออภัยพี่น้อง เนื้อนุ่มดีพี่น้อง มือสั่นหลาย หมาก็เลยเห่าครับพี่น้อง อีกคำหนึ่งพี่น้อง หมามันเห่า มันรบกวนสมาธิ เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญ ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ด้วยนะครับ หมามันเห่าดูครับพี่น้อง กินไปเรื่อยๆก็กินหมดอยู่ครับ <coughs> แต่ว่าหมามากวนครับพี่น้อง นะ มื้อนี้แจ่วเพี้ยขมๆครับ มันเพี้ยดีครับ มันดี ใส่ได้ดี สุดยอด ไม่ได้กดไลค์พี่น้อง แก้ <laughs> สุดยอดคักครับ โอ้ มื้อนี้ <coughs> เดี๋ยวพอแค่นี้ครับพี่น้อง มันกินไปเรื่อยๆก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าหมามันกวน มันเห่าอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้แจ่วดีครับ ดีขวดพร้อม ขมอำลำ ขมอีหลี มันบ่ได้ขมแบบแป๊บแนมแป๊บแนมนะครับ อันนี้ก็ดีอยู่ เนื้อก็นุ่มๆครับพี่น้อง เพื่อเป็นเตามา จนชิ้นนี้ครับ มื้อนี้ประมาณครึ่งโลครับมื้อนี้ แต่ว่าขอพอแค่นี้ก่อน เพราะว่าหมามันกวนหลายโพด เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญ อากาศก็ลมดีอยู่ครับพี่น้อง ตกบ่ายมาก็ร้อนบัดนี้ ตอนนี้เย็นสบายลม เพราะฉะนั้นเจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์แล้วกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและติดตามเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ